ๆ เสียงจักจั่นดังระงมอยู่ไกลๆ เขาพยายามบอกตัวเองว่ามันเป็นเพียงแค่ฝันร้าย แต่เมื่อเหลือบมองแขนของตัวเอง ความเย็นเฉียบก็แผ่ซ่านไปทั่วร่าง เพราะบนแขนของเขามีรอยมือซีดขาวประทับอยู่ราวกับมีใครบางคนจับเขาไว้จริงๆ ก้องนั่งมองรอยมือซีดที่ปรากฏบนแขนของตัวเองด้วยความรู้สึกหวาดหวั่น ใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ พยายามใช้มือลูบรอยนั้นแต่ไม่ว่าอย่างไร มันก็ยังคงอยู่ เขาสูดหายใจลึก พยายามตั้งสติให้ได้มากที่สุดก่อนจะลุกขึ้นแล้ว เดินออกจากกุฏิไปหาพระอาจารย์ แม้จะเป็นเวลาใกล้รุ่ง แต่เขาไม่อาจทนอยู่คนเดียวได้อีกต่อไป เมื่อเดินมาถึงศาลาวัด เขาพบพระอาจารย์ชรากำลังนั่งสวดมนต์อยู่ ก้องยกมือไหว้ก่อนจะเอ่ยถามเสียงสั่นว่าที่วัดนี้เคยเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือไม่ เพราะตั้งแต่เขามาอยู่ที่นี่ ก็รู้สึกถึงบางอย่างที่ผิดปกติมาโดยตลอด พระอาจารย์ลืมตาขึ้นช้าๆ มองหน้าก้องนิ่งๆ ก่อนจะถอนหายใจออกมาเบาๆ แล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงราบเรียบว่า สิ่งที่ก้องเจออาจไม่ใช่เพียงแค่เรื่องบังเอิญ เพราะต้น